เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทดสอบกัน ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งรูปร่างคุณแม่เปลี่ยนไปอ่ะหมายังจะจำกลิ่นคุณแม่ได้หรือเปล่า คุณแม่จะต้องใส่ แล้วคุณแม่ก็ต้องเดินออกไป
ดูดูทาโร่มองดิ
LittleBeam Channel.
ยายมานั่งรอ นั่งรอหน้าบ้าน
รอนานๆก็อาจจะบรรทอนหัวใจ
เห็นแล้วเหรอ
ลงเลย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 เร็ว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 ลงเลย
จริงเหรอ
เร็วเร็วลงมาดิ
โอ้ยตัวใหญ่จังเลย จริงเหรอ
เขาไม่ได้เขาก็ไม่ติดค่ะ
ทุกคนมาดู เฮ้ย โอ้ยตัวใหญ่แล้ว โอ้ยตัวใหญ่แล้วเนี่ย
น่าสงสารมากเนยเนยไปเปิดประตู
เอาเจ้าเจ้าเจ้า
คุยกับทาโร่หน่อย
ฮัลโหลมานี่มา
อ่ะ
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
ทาโร่ขาทาโร่ขาทาโร่ขา
อุ้ย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
อันนี้นี่นี่ไม่ให้กินไม่ให้กินเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บีมโรยแป้งฆ่าเห็บให้มันนะคะทุกคนลายมันอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า เอาเห็บออกก่อน
เธอขอดูไลน์หน่อย
ถ้าหนูดื้ออย่างเงี้ยถ้าหนูแย่งอย่างเงี้ยมันจะได้กินทุกตัวไหมล่ะ
คุณแม่เอามาให้ทาโร่มั่งเร็ว
อันนี้อ่ะอันนี้ไหนอ่ะ โกกีโกกีโกกียังไม่ได้กินหรอกถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เอากินสิ
โกโก้
โอ้โกโก้
โก้อยู่ไหนอ่ะโกโก้อยู่เนี่ย
กว่าจะเรียกชื่อเสร็จแต่ละตัว
โยชิโยชิ โยชิกับกีกี้อยู่ตรงนั้น
ตอนนี้ทั้งแปดตัวก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ตัวใหญ่
อันนี้นี่
โตสุขภาพดีค่ะแม่มีมีคนมาข่งมาขอไหม
มีอยู่แต่ไม่ให้
มีอยู่แต่ไม่ให้
ไม่ให้หรอกเพราะว่าเวลามีเสียงอะไรมันก็แก้โขเขาตั้งแถวเลย พอมีเสียงอะไรก็แก้มา มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนจนอยู่ไหนจน
โอ้ยจะไปสู้ใครก็ได้เนี่ยโอ้ตัวเท่านี้จะไปสู้ใครก็ได้นะขนนุ่มมาก
กินไหมลูก ให้ทาโร่
น้องหันมามองแบบอะไร มองทำไม จ้าจ้าคุณแม่แล้วหมาเนี่ยทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยสิบเอ็ดตัวปะ
สิบสองตัว
เออประมาณสิบสองตัวจำคุณแม่ได้หมดไหม
จำได้หมด
จำได้หมดทุกตัวเลยเหรอมันจำจากอะไรจากหน้าตาคุณแม่หรือ
จะกินจะกิน
จากกลิ่นอ่ะมันไม่ได้จำจากแบบว่าหน้าตาคุณแม่รูปร่างคุณแม่
ไม่หมามันมองไม่เห็นนะ
อ่ะแล้วถ้าจากไกลๆเลยมันได้กลิ่นเหรอ
มันได้ มันได้กลิ่น หมามันไม่เห็นนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทดสอบกันว่าหมาเนี่ยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งรูปร่างคุณแม่เปลี่ยนไปอ่ะหมายังจะจำกลิ่นคุณแม่ได้หรือเปล่าวันนี้บีมจะให้คุณแม่เป็นตัวทดสอบของเราในวันนี้คุณแม่จะต้องแปลงร่างเป็นคุณลุงหนึ่งวัน
คุณแม่จะต้องแปลงร่างเป็นคุณลุงหนึ่งวัน
ลองดูว่า
ได้
หมาจะจำคุณแม่ได้ไหม
จำได้แต่บีมสวย
ก็ พูดไป
กูจะบ้าตายรายวัน
เดี๋ยวเราจะเริ่มปฏิบัติการก็ต่อเมื่อคุณแม่ป้อนอาหารหมาเสร็จนะคะ
มันไม่เสร็จหรอกเพราะแม่ก็ป้อนไปเรื่อยๆมันไม่มีโอกาสได้เสร็จหรอกถ้าคุณแม่นั่งอยู่เนี่ย
อยู่นี่ เดี๋ยวละ เราจะต้องแอบไปแปลงร่างกันคุณแม่ในรถเพราะว่าเราแปลงตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยว
ในบ้านได้ไหมรถมันร้อนเออ
ในบ้านก็ได้ในบ้านก็ได้
เออรถก็แค่นั้นจะให้คุณแม่ยืนเปลี่ยน
แล้วก็เดินออกมาเดี๋ยวเราจะมาจับตาดูกันว่าเมื่อคุณแม่แปลงร่างเป็นคุณลุงนะคะลูกหมายังจะจำคุณแม่ได้อยู่ไหมแล้วเขาจะมีปฏิกิริยายังไงจะบอกก่อนเลยว่าคนที่จะจำคุณแม่ได้แล้วก็แบบมี
น้องเนยนี่เอาให้ทาโร่นะลูก แม่จะเก็บ
reaction มากที่สุดน่าจะเป็นทาโร่เพราะว่าทาโร่อะอยู่กับคุณแม่มาหลายปีแล้วประมาณกี่ปีนะคุณแม่ห้าปีหกปี
ประมาณห้าปีตั้งแต่บีมอยู่ปีสองอ่ะ
อี ลูกหมาเพิ่งอยู่ไงอาจจะแบบไม่ได้มี reaction อะไรมากแต่ว่าทาโร่อะตัวดีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันนี้ทาโร่กำลังกินข้าวอยู่เราจะใช้โอกาสนี้นะคะในการแปลงโฉมคุณแม่นะคะทุกคน พร้อมไหมคุณแม่ เราจะพาคุณแม่นะคะไปแปลงร่างเป็นคุณลุงนะคะหนึ่งวันแล้วเรามาดูปฏิกิริยากันว่าหมาของคุณแม่จะจำคุณแม่ได้ไหมถ้าคุณแม่แปลงร่าง
แปลงร่าง
ไปดูกันค่ะนี่เตรียมชุดคุณลุงไว้ด้วย เออคุณแม่เปลี่ยนแค่อันนี้ก็ได้กางเกง แล้วก็เดี๋ยวบีจะให้คุณแม่ใส่อันนี้
ว้ายว้ายว้าย ลุงคนนี้หน้าตาน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
คุณแม่จะต้องใส่ แล้วคุณแม่ก็ต้องเดินออกไป คุณแม่จะต้องเดินออกไปดูปฏิกิริยาลูกหมาของคุณแม่แล้วคุณแม่ต้องเดินไปนั่งที่เดิมนะ
เออ
ว่ามันอาจจะจำคุณแม่ได้ปะ
มันจะไม่กัดมันก็ได้
แม่หันมาดูดิ แม่หันมาดู ทุกคนว่ายังไงคะ อาจจะไม่ค่อยเหมือนคุณแม่คุณแม่อนุไม่นี่กลัว โอเค เดี๋ยวเราดูตามคุณแม่เลยไปคุณแม่ออก
ดูดูทาโร่มองดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจำได้ไหม มันจำได้ไหม อุ้ยกลัวกลัวกลัว กลัวกลัวจำได้ไหม จำได้ไหม ไอ้นี่จำได้ไหม จำไม่ได้
กลับมาทำไม ฉันลืม
ทาโร่กินไหมลูก
ไปหมดแล้ว
จำไม่ได้คุณแม่ลองอุ้มดิขออุ้มดิ มะม่วงจำได้มะม่วงหมาไทยจำได้นะคะ
เนี่ยไอ้พวกนี้มันมันแบบมาหามามองแกเลยอะ
ใช่อันนี้ก็คือยังยังไม่แน่ใจ แต่ว่ามะม่วงบอกว่าเออมีคนเดียวที่ถอนเห็บให้มันก็คือคุณแม่ จำได้กลัว
ลงไป
กลัว อุ้ย กลัวกลัว ยังไม่กล้ายังไม่กล้าแต่จำกลิ่นได้
น่าจะขับรถ
ขับรถ
อืมลองเดินไปเดินที่รถมัน
อ่ะอ่ะคือปกติแล้วเวลาคุณแม่ขึ้นรถอะทาโร่จะวิ่งตามเดี๋ยวเรามาลองดูว่าทาโร่จะวิ่งตามคุณแม่ในเวอร์ชั่นคุณลุงหรือเปล่านะคะ
โอเค
อ่ะคุณแม่ขึ้นรถไปแล้ว จะไปปะจะไปปะ
ทาโร่มา
อ่ะมะม่วงขึ้นแทน ขึ้นไหมขึ้นไหม
เออ
สรุปก็ขึ้นนะคะ โอเคคุณแม่ถอดได้ ทาโร่จำได้
จำได้ เขาเขาเขาบอกยังไงเขาจำกลิ่นจำแบบ
เขาจำกลิ่นเนาะ
action ของเราอะไรเงี้ยมาลงมา
ต่อไปเป็นตาบีมบ้างเดี๋ยวบีมจะลองไปใส่หัวแล้วก็เดินมา
แล้วแล้วแล้วถือนี้ด้วยถ้าเกิดมันอยากกินมันจะต้องเข้าหาคุณลุง
โอเคงั้นทดสอบทาโร่ด้วย
ได้
เดี๋ยวบีมไปเปลี่ยนไปแปลงร่างก่อนแป๊บนึง
โอเคไหม ขอเสียงใหญ่ๆด้วยขอเสียงใหญ่ๆโอ
โอเค
เออ
โอเค
โอเคพร้อม
เนียนไหม
แม่
ไป
เฮ้ย
จำบีมไม่ได้จำบีม โอ้ เฮ้ยทำไมทาโร่เห็นวะ
มะม่วงจำได้มะม่วงจำได้
อ่า
มะม่วงจะกิน
อุ้มตัวนี้ดิ
หมาตัวเล็กไม่ค่อยยังยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
บีมลองลองถอดออกด้วย ทาโร่จะมีปฏิกิริยายังไง
เดี๋ยวบิมจะลองไปอุ้มทาโร่อีกรอบนึง จำได้จริงๆแล้วเนาะอ๋อ โอเค
สรุปแล้ว
สรุปแล้วยังไงวะ สรุปมันจำได้หรือจำไม่ได้
เขาจำได้แหละอาม่า
บีว่าเขาจำกลิ่น
อืม
ถ้าเราอะยื่นมือไปให้เขาดมกลิ่นอะเขาจำได้
แต่บีมก็ไม่กล้ายื่นเพราะมันขู่ขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่คุณแม่อะอีกอย่างคือบีมแบบนานๆทีมาทีอะไรเราไม่รู้เนาะ
อืมอีกอย่างก็มันอ่ะไม่ชอบหน้าคุณลุง
ใช่ฉันก็ไม่ชอบ
อ๋อบีมทาโร่ไม่ชอบผู้ชายแก่
อ๋อ
มันไม่ชอบผู้ชายแล้วคนแก่แล้วเด็ก
อ๋อ
เออไอ้นั่นมันเป็นลุงแก่ไงเขาไม่ชอบ
เออใช่ทาโร่เขาไม่ชอบผู้ชายแก่ แล้วเนี่ยคือน่ากลัวนะบีมยังไม่ชอบเลยอ่ะเนี่ยที่ออฟฟิศอ่ะน้องอ้ำกับน้องปอมชอบเอาไปใส่เล่นอย่างเงี้ยก็คือบีมก็กลัวเหมือนกันคลิปนี้บีมก็แค่อยากทดสอบว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งคุณแม่แบบหน้าเปลี่ยนไปแล้วอ่ะทาโร่ยังจะจำคุณแม่ได้อยู่ไหมโอ๊ย อยากมีซีนจังเลยไอ้นี่ตัวเนี้ยตัวเนื้อมอมแมมแล้วโอ้ แล้วก็อยากมาอัปเดตอาการทั้งแบบแปดตัวให้ทุกคนได้เห็นกันด้วยว่าน้องๆโตแล้วนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีด้วยนะคะก็บีมไป search มาจากหลายๆเว็บเขาก็บอกว่าหมาเนี่ยเขาจะแบบเหมือนดมกลิ่นแล้วก็ฟังจากเสียงเราอ่ะเป็นหลักๆเลยซึ่งหน้าตายังไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ก็ดูจากทาโร่แล้วอ่ะเหมือนทาโร่จะดมกลิ่นคุณแม่ก่อนทุกคนลองย้อนกลับไปดูก็ได้ว่าทาโร่จะเริ่มจากการดมมือคุณแม่ก่อนแต่บีมอ่ะไม่พูดไงบีมไม่พูดด้วยแล้วก็ไม่ได้ให้มันดมกลิ่นด้วยสรุปคือมันก็เห่าบีมนะคะทุกคน รักไปไหนเนี่ยตัวนี้หลังอานด้วยนะเนี่ยหมาไทยพันธุ์แท้ก็ถ้าใครอยากให้บีมมาทดลองอะไรกับน้องๆทั้งแปดตัวนี้อีกนะคะก็ฝากทุกคนคอมเมนต์ข้างใต้นี้ด้วยนะคะโอ้ยสำหรับวันนี้นะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Littlebeam Channel นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเอาน้องๆมาบ๊ายบายกัน เอา ใครก็ได้มา
เนี่ยน้อง
น้องๆบ๊ายบาย